สไตล์ป๊อปปี้
ความผูกพัน ไว้ร่วมกันกลายเป็นวัฒนธรรมร่วมสมัยกลายเป็นวัฒนธรรมที่ผสมกลมกลืนแต่ยังคงยึดมั่นในรากเหง้าของวัฒนธรรมของแต่ละชนเผ่าไว้อย่างชัดเจนครับเหมือนกับพี่น้องไทยย้อตามมาด้วยน่าจะเป็นไทโซ่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดดูจากเครื่องแต่งกายไทโซ่จะอยู่ที่อำเภอกุสุมานใช่ไหมฮะเป็นพี่น้องไทโซ่
ค่ะใช่ค่ะ
มีภาษาพูดที่เป็นเอกลักษณ์ ผมฟังไม่เข้าใจอยู่ภาษาเดียวคือภาษาโซ่ครับ
Beliefs and the folk art and belief of the people in the region, or especially in the area of Kusuman district of Sakon Nakhon. And Sakon Nakhon is also well known for the land of varieties, since the population is made up of 8 to 10 ethnicities.
ดูวิถีชีวิตและวัฒนธรรมดูบนรถครับบนรถครับคือความสนุกมีขบวนปักดำวิถีชีวิตของชาวนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินปักดำเสร็จได้เวลาเก็บเกี่ยวแถวสกลนครดีนะหน้าเก็บเกี่ยวก็ไปเกี่ยวข้าวได้ตามสภาพภูมิประเทศอำนวยจะประกอบด้วยอำเภอพันนานิคมอำเภอกุสุมานและอำเภอโพนนาแก้ว ครับนำมาด้วยนะครับแล้วก็มีทุงตุงหรือธง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เมื่อมีงานบุญนะครับก็จะมีการนำตุงไปปักไว้ที่บริเวณวัดลานวัดนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา ขบวนแสดงชุดการแสดง ของขบวนอำเภออากาศอำนวยนะครับ ชื่อชุดการแสดงฟ้อนย้อยนกศรัทธาบูชาปราสาทผึ้ง นักเรียนโรงเรียนอากาศอำนวยศึกษาและศิษย์เก่าชุมนุมนาฏศิลป์โรงเรียนอากาศอำนวยศึกษาครับ วงดนตรีที่บรรเลงคือวงศิลป์เมืองฟ้า อากาศอำนวยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเมืองฟ้านะครับ ท่านนายอำเภอสุทธิเมธบุญแสนกุลทวัฒน์นายอำเภออากาศอำนวยนะครับเป็นผู้ควบคุม ขบวน อากาศอำนวยเขาจะมีของดีนะคุณอ้อยเขาจะมีประเพณีไหลเรือไฟ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ มีเทศกาลกินปลาลุ่มน้ำหยาบ แล้วก็มีเอกลักษณ์การแสดงก็คือย้อยกลองเลงนะครับ
ใส่ส่งสำเนียงเสียงลำฝากไว้ถวายไว้ลงเรือจับด้วยเดิน เมืองบอลแห่ของฝูงประชาได้บอกสมัครเก่าข้ากันเต้าสัตว์ท้าพอคำข้ากันเต้าสัตว์ท้าพอคำแล้วจังย่อปูนก็ตอนหน้าปราสาทเมืองสวยดอมดาด้วยมวลเมืองสตาเป็นพุทธบูชาศาสนา ขอบังจุลีคุณพระศรีรัตนตรัยให้โปรดโปรดเป็นหลักชัยผู้ข้าทั้งหลายมันไม้ขอพรให้อานิสงส์ท่านทำรงโกเก้าแน่ทอนให้พังมวลสังสิพรจงจากจรทางเถิงชีวัน อโรคยาเดือนลำลาน
If I could
หาโลกไป
give you
สุขสิ้นเสนียดจัง
information about the performance what everyone has at the moment.
ไรบุญ มีมันหมายให้เกษมสัน
The performance is called Pure Klong or Klong
ร่ำรวยเงินทอง ดังไม้กลองสาบสริงคารสุขีไป
Ceremony. And Pure Klong tradition is that the rhythm drummer, and he is the role plays as a central role in the uniting the community through rhythm, chanting, and blessing.
ชั่วนิรันดร์ ยั่งยืนยาวนาน
So from this performance, it portrays the cultural identity of the Brong ethnic group for their creativity, communal unity, and respect for ancestral wisdom. Over time, the Pure Klong Leng ritual has evolved into both a merrymaking ceremony and a festive gathering, blending faith with celebration.
ชอบในการจัดทำปราสาทผึ้งสร้างสรรค์
ค่ะ
เราได้เห็นมิติใหม่ก็คือปราสาทผึ้งสีคราม
ใช่
สีน้ำเงินเข้ม จำไม่ได้ว่าเมื่อปีที่ผ่านมาหรือปี2ปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้เนี่ย เราจะได้เห็นปราสาทผึ้งในอีกมิติหนึ่ง ที่เห็นอยู่ในขณะนี้คือปราสาทผึ้งโบราณ นะครับ ปราสาทผึ้งโบราณของ ขบวน กลุ่มเรืองอากาศอำนวยนะครับ ก็จะเป็นทรงคล้ายๆกันนะครับซึ่งนำมาร่วมขบวนแห่แล้วก็มีการประกวดมีการให้คะแนนด้วยเช่นกัน นะครับและท้ายที่สุดแล้ว บนความเชื่อ และความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ก็จะนำไปถวายเป็นพุทธบูชาที่